หลังจากที่มณฑลฐานบกที่ 35 จัดพิธีรับทหารใหม่ผลัดที่ 2 ประจำปี 2564 เข้าสู่กองประจำการในค่ายพิชัยดาบหัก อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ ทางโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก ได้จัดชุดแพทย์พร้อมรถชีวนิรภัยกองทัพบก มาทำการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด-19 ให้กับทหารใหม่ทุกราย ซึ่งถือว่าเป็นน้องคนเล็กของกองทัพบกด้วยวิธีการตรวจแบบ Antigen Test Kit หรือ ATK ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 ของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งหากพบว่าทหารคนใหม่คนใดมีประวัติความเสี่ยงสูง จะแยกออกไปสังเกตอาการที่โรงพยาบาลสนามกองทัพบกมณฑลฐานบกที่ 35 จนครบ 14 วัน ก่อนนำกลับเข้าสู่กองประจำการเพื่อความปลอดภัยและสร้างความมั่นใจว่ามีการดูแลป้องกันโรคอย่างเต็มที่ ทางนี้มณฑลฐานบกที่ 35 ได้จัดเตรียมสถานที่โรงนอน ห้องอาหาร ให้มีสภาพแวดล้อมที่ดี ตามมาตรการ COVID Free Setting พร้อมนำมาตรการ Universal Prevention มาใช้ในการฝึกในแบบ New Normal เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโควิด-19 อย่างเคร่งครัด